ก็ถ่ายแม่จะถ่ายใคร
กำลังเว้า
แม่เข้าง่ายหน่อย คนอื่นเขาบางทีก็ไม่อยากให้ถ่ายแม่ ของแม่นี่แน่นอนที่สุดแล้ว
แล้วถ่ายไปทำไม
ถ่ายไปลงไง
ถ่ายไปทำไม
ถ่ายลง YouTube ครับ ถ่าย
ป๋ามดป๋าแมงกินข้าวหรือยังอ่ะทานข้าวหรือยัง
เรื่องเอาตัวรอดผมไปก่อนแล้วกินเรียบร้อย
อย่ากินบ่อยเพราะว่าตอนนี้น่ะพุงยุ้ยแล้ว
ได้
พุงมันยุ้ยแล้ว ตอนนี้น่ะต้องไปพักผ่อนเวลาพักผ่อนตอนนี้ปิดวงแล้วปิดวงแล้วเราก็อยู่บ้านเราก็พักผ่อนแล้วก็ไปเอาตรงนี้ออกพุงยุ้ยน่ะไปเอาออก
อ๋อเยอะไหม
เอาออกจังไดแม่จะเดี๋ยวออกง่ายแท้
แม่
เอาออกจังไดก็เดี๋ยวออกง่ายแท้
เอาออกมันยากแท้แต่เอาเข้ามันง่ายนะ <laughs> นะแม่เอาออกมันยากนะแม่นะ
ไม่ตอนนี้จะใส่กระดุมไม่ได้แล้วเนี่ย
น้ำหนักเท่าเดิมแม่
เหรอ
เออแม่ตา
อันนี้ไซส์อะไรนี่ XL เหรอ
ฮะ
XL เหรอ
34
อันแหละ XL X ตัวเดียวหรือ2 X XL อันนั้น
X ตัวเดียว
X X X
ผม34แม่
อันนั้น 3X อันนี้ 2X
ใส่ทรงเดียวพยุทธ์ใช่ไหม
จ้ะ
เกงผมให้พยุทธ์ใส่พยุทธ์บอกพอดีเป๊ะเลย34เท่ากัน
โอ้ยเนาะมันเป็นหยังหมองอื่นมันบ่ลงมันเป็นโรคตะพุงนี่ติ
ใช่อายุมากจะเป็นแบบนี้แม่
อายุมากมัน
แต่แม่นี่ไม่มีหน้าท้องเธออะไรหุ่นเงินดีมากเลย
เรากินบ่อยเรากินน้อยกินมากมันก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอายุมากแล้ว
ใช่
ลดก็ลดไม่ได้มันลดยาก
ลดยาก
เออนั่นแหละก็เลยปล่อย
ไปตามธรรมชาติ
เลยปล่อยไปตามยถากรรมใช่ไหม
ไม่ เราก็ไม่กินแป้งไงเราต้องงดแป้งผมงดแป้ง
เออเหรอ แป้งนี่หมายถึงอะไรมั่งอ่ะ
พวกแป้งทุกอย่างน้ำตาลแล้วก็ข้าวเนี่ยแล้วก็พวกของทอดทั้งหมดที่เราไม่กิน
มันจะขึ้นเร็วที่ว่ามีของ
ใช่
ทอดผัดใช่ไหม
นั่นแหละไอ้ที่บอกว่าหลายตายหลายตายส่วนมากจะไขมันอุดตัน
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรา
ครับ
น้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันเวลาเราไม่สบายมามันจะมีโรคมาแทรกแซง
ใช่
เขาบอกว่าให้ลด
อีกประมาณสักเอา90พอนะแม่นะ90พอนะแม่นะ
ตอนนี้เท่าไหร่
90กว่า
ถ้าหมอบอกให้ลดแป้งก็กินลิปสติกซอเขียนคิ้วสิ
อะไรนะ
ถ้าหมอบอกให้ลดแป้งก็กินลิปสติกซอเขียนคิ้ว
เหรอ
เออกินลิปสติกกาวติดขนตาเนี่ยกินได้ แต่แป้งห้ามกิน
พวกลูกเคยกินยัง
บอกว่าหนูหมอบอกหนูลด
นะ
กินอย่างเดียว
เออ
เพราะว่าหนูหุ่นดี
แล้วแต่ขึ้นเวทีก็โอเคนะน่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
นะนี่เต้นกลางยังไม่กลางเหรอเนี่ยรอ
อะไร นู่นไง
เหรอ ฝนหยุดตกแล้วนะปุ๊กลุก
ฮะ
โฆษณา ชวนแฟนคลับ FC เข้ามา
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะมาเจอกันนะคะ อยู่ที่หน้านิวเจปาร์ครังสิต นะคะ ตลาด กิฟซ่า มาส่งสาวหน่อยเป็นแป้งกลับสู่อีสานบ้านเฮ้าค่ะพี่น้อง หรือใครที่มาไม่ได้นะคะ เย็นนี้ ครูเต้ย นะคะปะทะกันแน่นอนกับครูตุ้ยเพชรบึงกุย
ครับ
โอเค ซื้อบัตรออนไลน์ก็ได้นะคะ123 บาท ลดหรือยัง ไม่ลดเนาะเอาก็นี่แหละ123 บาท
ขอบคุณครับ
ค่ะ พูดทางนู้นครับ
ไปหาอีหมูยังเห็ดเป็ด
สวัสดีครับอาจารย์วชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังงานยุ่งเลยป๋า
เลย
ต้น ขอแบงกระดูกแม็กแน่
สวัสดีครับพระ
ต้นต้นต้น ขอแม็กกระดูกแม็กหน่อย
ครับ นี่ครับ
มาให้หน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดของก่อนครับ เดี๋ยวผมเย็บให้ครับ20,000ครับ30,000ครับแป๊บเดียวครับ เจ้าพ่อบอกว่าไปใจคอยเก็บ ไม่เป็นไร
พ่อแม่ตัวใจไหน ผู้หญิงผ่าน
นางใส่ไอ้ คือเปียก
ไงเอก บรรยากาศครับผม ถ่ายวันนี้ได้อีกวันก็ปิดคลิปละ ไปพรุ่งนี้ก็เดือนหน้า
สวัสดีค่ะป๋า
ครับโอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
วันนี้มาหลบแต่งหน้าใต้รถบัสค่ะฝนตก
เพลงโบ้อะ
แต่งค่ะแต่งค่ะ ไม่รู้ว่ามาหรือยัง วันนี้มาส่งท้ายหน่อยนะคะ ที่ตลาดนัดกินซ่ารังสิตค่ะจะกลับอีสานแล้วนะคะ
ครับอยู่ยาว
อยู่ยาวค่ะ
ไลฟ์สดวันที่9ใช่ไหม
ใช่ค่ะไลฟ์สดวันที่ 9 นะคะ ฝาก รออุดหนุนบัตรด้วยนะจ๊ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฝนหยุดตกแล้วฮะฝนหยุดตกแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตาสบาย สวัสดีจ้า บรรยากาศ ใต้เวทีครับผมเดี๋ยวขึ้น บนเวที อาจจะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วฮะ ได้ครับ FC ครับผมมาได้ครับผม ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ค
เอาเหล็กดันหน้าตู้ไว้แล้วก็มัดด้วยแล้วก็เอาหนังเอา ตัวเสียเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิส่งไปไหนเนี่ย
นั่งแมวไปข้าวเดียว มันกระสอบน่ะ
บรรยากาศเลย สวัสดีพี่ เฮ้ย เอ๊ะ จบคลิปหน่อย จบคลิปหน่อยพูดอะไรก็ได้1 นาทีให้มันจบคลิปหน่อย
ขออนุญาตจบคลิปครับ
เออไม่พูดไม่พูดหน่อยให้มันได้
ผมจะพูดอะไร
ไม่รู้จะไปถ่ายใครไง
เดี๋ยวผมจะไปยกของ
นะแล้ววันนี้กลับบ้านเลยป่ะ
ครับ
แล้วมาอีกทีวันที่ 8
ครับ
ที่ 8นะ
ที่ 8ครับ โอ้ยก่อน 8อยู่หรอกต้องไปซ้อมต้องไปอะไรอีก
เหรอผมหยุดยาวเลย หยุดยาวคงหลังปลายเดือนนะกลับมาไอ้เนี้ย บรรยากาศครับผม
เขาไปเอาไปเรื่อยหรอวะ
กับข้าวพร้อม โอเคบรรยากาศทั่วไปครับแฟนคลับ FC ครับเนี่ย ผมจะไล่ดูนะเนี่ย หลังเวที หลังรถเวทีครับผม อันนี้ก็เนี่ย เตรียมพร้อมนะครับแฟนคลับ FC ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงนะครับ กลุ่มปิดด้วยครับผมแล้วก็ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็เชิญครับที่รังสิตครับผมตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คสวัสดีครับกดติดตามป๋ามดด้วยครับ